สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผมวันนี้ก็มาฟังกันอีกครั้งนะครับใน Devotion Countdown นะฮะของถึงกว่าจะถึงค่ายนะครับอีกแค่สองวันเท่านั้นนะฮะเราจะได้เจอกันที่ค่ายนะครับชาวแวมแล้วก็ทุกๆคนนะฮะที่รับใช้ในงานของแวมนะครับวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันแบบอยู่ในหัวใจของผมมากเลยนะฮะเกี่ยวกับท่าทีของเราในการที่เรารับใช้พระเจ้านะฮะ ผมว่าคำคำหนึ่งเนี่ยที่เราได้ยินเสมอคือเราต้องจ่ายราคาใช่ไหมฮะในภาษาอังกฤษคือ you gotta pay the price นะฮะหมายความว่าเราต้องจ่ายราคาเราต้อง sacrifice ก็คือจะต้องเสียสละเหยียดออกซึ่งคำนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำที่คนค่อนข้างชอบนะฮะเพราะว่าการที่เราจะเหยียดออกหรือจ่ายราคาเนี่ยเราต้องเสียบางอย่างไปเราต้องสูญเสียบางอย่างไปนะฮะแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าท่าทีนี้เนี่ยเป็นท่าทีที่ พระเจ้าพึงพอใจ เพราะว่าพระเจ้าเป็นองค์ที่สมควรได้รับสิ่งที่ดีสุดจากเรานะฮะไม่ใช่ว่าพระเจ้าต้องการจากเรานะ แต่พระเจ้าเห็นใจในใจเรา see our heart นะฮะเห็นในหัวใจของเราว่าเราเนี่ยยินดีที่จะมอบถวายแก่พระเจ้ายังไงบ้าง นะครับผมเพราะว่าที่สุดแล้วเนี่ยพระเยซูก็เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ perfect ที่ดีที่สุดให้กับเราเห็นนะฮะเพราะว่าพระองค์ทรงได้จ่ายราคาพระองค์ทรงได้เสียสละทุกๆอย่างโดยชีวิตของพระองค์เองเพื่อบาปของเราเพื่อไถ่เรานะฮะเพราะนั้นพระองค์จะเป็นตัวอย่างที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการเสียสละคืออะไรนะฮะการจ่ายราคาคืออะไรนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาดูด้วยกันใน อีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะจากพระคัมภีร์คือกษัตริย์ดาวิดนะครับผมก็จะดูด้วยกันในพระคัมภีร์สองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะฮะในข้อยี่สิบสามบอกว่าข้าแต่พระราชาของทั้งสิ้นนี้ อาโรนาขอถวายแด่พระราชาและอาโรนาทูลพระราชาอีกว่าขอพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาททรงโปรดปราน ฝ่าพระบาท แต่พระราชาตรัสกับอาโรนาว่าไม่ได้ เพราะเราจะซื้อจากท่านจริงๆตามราคานั้น เราจะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเราโดยที่เราไม่เสียอะไรเลยนั้นไม่ได้ ดาวิดจึงทรงซื้อ ลานนวดข้าวกับวัวเป็นเงินห้าสิบแผ่น ดาวิดก็ทรงสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระยาเวห์ที่นั่นและทรงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว กับเครื่องสันตบูชา พระยาเวห์ทรงสดับคำอธิษฐาน เพื่อแผ่นดินนั้นและโรคร้ายก็ถูกระงับเสียจากอิสราเอลนะครับผมอันนี้คือเป็นพระคัมภีร์ที่เราได้ดูกันวันนี้นะฮะเราจะเห็นว่าตอนนี้กษัตริย์ดาวิดเนี่ยอยากที่จะ มอบเครื่องเผาบูชาสันตสันติบูชาให้กับพระเจ้านะครับผมแล้วก็ อารุณาเนี่ย ก็บอกว่าไม่เป็นไร ข้าพเจ้าเนี่ยอยากที่จะมอบสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่พระองค์ต้องการในการทำมอบเครื่องบูชาเนี่ยให้อย่างฟรีๆเลยนะฮะแต่กษัตริย์ได้บอกไม่ได้ นะฮะกษัตริย์ได้บอกไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าการที่เขาจะมาถวายแก่พระเจ้าเนี่ยเขาอยากที่จะจ่ายราคาอย่างเต็มๆเขาไม่อยากได้มาฟรีๆดาวิดบอกเลยฮะ โดยที่เราไม่เสียอะไรนั้นไม่ได้นะครับผมเมื่อเราได้อ่านพระคัมภีร์ตรงนี้เราจะเห็นจริงๆว่ากษัตริย์ดาวิดเนี่ยเป็นคนที่หัวใจที่ติดตามพระเจ้าใช่ไหมครับอย่างแท้จริงแล้วก็ในในท่าทีของเขามีคือเขา ต้องจ่ายราคาในการที่จะมอบถวายแก่พระเจ้า เมื่อเราเห็นท่าทีของกษัตริย์ดาวิดอย่างนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าการที่เราจะเป็นคนที่นมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงหรือผู้รับใช้อย่างแท้จริงเนี่ย ในบางครั้งเนี่ยเราจะต้องจ่ายราคา และการจ่ายราคาเนี่ยบางทีเรามันมันก็จะทำให้เราสูญเสียการหลับนอน <laughs> สูญเสียการเงินสูญเสียความสะดวกสบายต่างๆนะฮะแต่การจ่ายราคาเนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาจากข้างในใจของเราว่าเราอยากที่จะถวายเกียรติพระเจ้านะฮะ พี่น้องถ้าพี่น้องจะรับใช้พระเจ้าอย่างอย่างอย่างดีเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ในการที่จะ เหยียดออกนะฮะในการที่เราจะเป็นคนที่ ไม่ เห็นแค่ว่าเราต้องการอะไรแต่เราจะต้องเหยียดเพื่อพี่น้องเพื่อคนที่รับใช้ด้วยกันนะฮะหรือว่าสุดท้ายเนี่ยคือสูงสุดก็คือเราต้องอยากที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าจริงๆนะผมพูดเสมอว่าเราไม่สามารถที่จะเอาสิ่งเหลือมาให้พระเจ้าได้นะฮะพระเจ้าต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะพระเจ้าจะไม่พอพระทัยเมื่อเรานำสิ่งที่เหลือเศษเหลือเศษเหลืออะไรเงี้ยมาให้กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นการรับใช้เราต้องมาจากท่าทีที่เราอยากมอบถวายสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราจะต้องเหยียดออกและจ่ายราคามีความเสียสละนะฮะผมก็อยากจะหนุนน้ำใจทุกๆคนนะครับว่าเราเห็นหลายๆคนรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งอย่าง แบบทุ่มเทมากๆเลยเนี่ยฮะรู้สึกหนุนน้ำใจมากเลยนะครับว่าแต่ละคนรับใช้ก่อนที่จะมาค่ายเนี่ยฮะ ผมก็อยากจะปรบมือให้กับทุกๆคนนะฮะในการที่เราได้เหยียดออกในการเตรียมที่จะมาค่ายนะฮะบางทีอดหลับอดนอนทำหลายๆอย่างนะฮะแต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าสิ่งนี้แหละครับผมที่พระเจ้าจะได้รับพระเกียรติผ่านทางการรับใช้ของเราเพราะฉะนั้นการนมัสการหรือ worship ที่เรานำมากับพระเจ้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะ เราจะต้องจ่ายราคานะฮะอยากให้เราไม่ได้ทีมกษัตริย์ดาวิดนะที่เราให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าว่าแม้คนจะให้ฟรีๆแต่กษัตริย์ดาวิดบอกไม่ได้เขาจะต้องจ่ายราคาให้เต็มนะฮะเพื่อที่พระเจ้าจะได้รับพระเกียรติอย่างสูงสุดนะครับ แล้วก็อยากหนุนใจทุกคนว่าพระเจ้าต้องการสิ่งที่ที่สุด จากเรา ไอ้ตรงนี้นะฮะไม่ใช่แค่คนอื่น แล้วก็ไม่ใช่ perfection ไม่ใช่สิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดแต่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเป็นความดีเลิศ excellence นะฮะ ไม่ใช่ perfection แต่เป็น excellence ก็คือดีเลิศที่สุดที่เราสามารถทำได้นะครับผม ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานสัพพระเจ้าในวันนี้ ให้ทุกๆคนที่ฟังอยู่นี้นั้นได้มีหัวใจในการเหยียดออกเพื่อที่จะมอบถวายชีวิตสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้า ให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติสูงสุดผ่านทางการเสียสละการทุ่มเทและการเหยียดออก ให้เราเป็นคนที่รู้จักในการที่จะจ่ายราคา เพื่อที่พระเจ้าจะได้รับเกียรติขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราเป็นคนที่เห็นคุณค่าในการรับใช้ ไม่ว่าจะลำบาก ไม่ว่าจะบางครั้งอาจจะ ไม่ง่าย แต่ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเรา ให้เราเป็นคนนั้นที่อยากที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง